สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโภชนาการน่ารู้ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพที่ใครก็ทำได้ กับดิฉันเบญจมาพรสุขสมัยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับเสน่ห์ปลายจวักในการทำอาหารรสเลิศกับเมนูอาหารต่างๆทั่วไทยรวมมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ อีกทั้งยังมีเกร็ดสาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับโภชนาการอาหารมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ และสำหรับเมนูความอร่อยวันนี้ค่ะ ขอเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะ เป็นเมนูที่ทุกท่านสามารถทำทานกันที่บ้านได้ง่ายด้วยนะคะ และจานนี้ก็คือลาบปลาดุกนั่นเองค่ะ พระเอกหลักของเราในวันนี้ก็คงไม่พ้นปลาดุกย่าง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักที่คุณพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่ หาซื้อกันได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยล่ะค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากอย่างที่คิดเลย รสชาติจะเป็นยังไงกันนั้น เราไปติดตามชมกันได้แล้วค่ะ
ลาบเป็นอาหารพื้นบ้านประเภทหนึ่งของภาคอีสานที่ใช้เนื้อหมู เนื้อวัว หรือเนื้อปลามาสับ ผสมด้วยเครื่องปรุงพื้นบ้าน ทำง่าย รวดเร็ว ตามสไตล์อาหารอีสาน รสชาติแซ่บ อร่อย นิยมทำเลี้ยงในงานบุญต่างๆ ลาบปลาดุกเป็นอาหารประเภทลาบชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อของอีสาน เนื่องจากปลาดุกเป็นปลาหาง่าย ราคาถูก มีรสหวาน มัน เนื้อเหนียว เป็นปลาไม่มีเกล็ด ก้างน้อย จึงนิยมนำมาประกอบอาหาร การทำลาบปลาดุกก็ไม่ยุ่งยาก เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก สามารถทำรับประทานเองได้ ผักที่ใส่ก็มีไม่กี่อย่าง พริกป่นกับข้าวคั่ว ถ้าทำเองใหม่ๆได้ก็จะดี นอกนั้นก็เป็นเครื่องปรุงรสทั่วๆไป แต่ต้องไม่ขาดน้ำปลาร้าแน่นอน การทำลาบปลาดุก ก่อนอื่นต้องทำน้ำปลาร้าต้มก่อน โดยเอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ใส่ตะไคร้ และนำน้ำปลาร้าที่เตรียมไว้มาใส่ ต้มจนสุก เพื่อให้ได้น้ำปลาร้ามีกลิ่นหอมของตะไคร้ ต่อไป เอาปลาดุกที่ล้างทำความสะอาดเอาไส้ออกหมดแล้ว ไปย่างบนเตาถ่านไฟอ่อนๆ ไม่ต้องแรง ย่างจนพอสุก เนื้อออกเหลือง ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีก็ใช้ได้ นำปลาดุกย่างมาเลาะเอาหัวออก และสับปลาให้เนื้อปลารวมทั้งก้างปลาให้ละเอียด เสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำเนื้อปลาที่สับละเอียดแล้วมาใส่ในครก เติมน้ำปลาร้าที่ต้มกับตะไคร้ไว้แล้วลงไป เติมรสเปรี้ยวด้วยมะนาวลงไป โขลกให้เนื้อปลาเข้ากัน เติมพริกป่น น้ำปลา ข้าวคั่ว โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกที ใส่ข่าอ่อน ต้นหอม หอมเปรย์ คลุกเคล้าให้เข้ากัน โรยด้วยใบสะระแหน่ก็เป็นอันเสร็จ เท่านี้ก็ได้อาหารอีสานรสแซ่บอีกเมนูหนึ่งไว้รับประทาน ทานคู่กับผักสดต่างๆ ก็เข้ากันได้ แถมมีประโยชน์ด้วย
ในการทำลาบปลาดุกเราก็คงนึกภาพออกนะคะว่าในน้ำมี ปลาในนามีข้าวนี่ก็เป็นเรื่องจริงที่ใน ชุมชนเรานะคะเมื่อถึงฤดูกาลนั้นเราก็อาจจะได้ทั้งปลาดุกในท้องนามาทำนะคะซึ่ง ปลาเนี่ยเราก็คง ทราบกันดีอยู่นะคะว่าในบรรดาเนื้อสัตว์ปลาก็จะเป็น ส่วนที่ เราแนะนำว่าเป็น เนื้อสัตว์ที่มีคุณค่าอาหารค่อนข้างดีนะคะ ย่อยง่ายแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะไขมันไม่สูงเกินไป แต่ ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาปลาดุกในท้องนามาเนี่ยอาจจะใช้ปลาดุกอุยหรือปลาดุกอื่นเนี่ยซึ่ง อันนี้ก็ต้องคงพอทราบกันนะคะว่าแม้จะโปรตีนจำนวนใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าในปลาดุกอุยเนี่ยไขมันจะค่อนข้างจะสูงกว่าปลาดุกด้านหรือปลาดุกนาทั่วไปนะคะ อาหารส่วนที่เราทำประกอบด้วยอาหารที่ทำด้วยปลาเนี่ยส่วนสำคัญก็คงจะต้องเป็นความสด ของตัวปลา ถ้าเราได้ปลาที่สด เนื้อหวานอร่อยเราก็คงจะได้รสชาติที่ดีอยู่แล้วนะคะจากความสดของปลา แล้วก็ยิ่งถ้าได้น้ำปลาร้าที่หมักมาได้อย่างเต็มที่นะคะเหมือนภูมิปัญญาเดิมบางคนก็หมักข้ามเป็นเก็บไว้เป็นปีๆเนี่ยจะเกิดการสลายตัวของตัวเนื้อปลาออกมา มี ที่บางท่านตอนนี้ก็เริ่มได้ยินคำว่าอูมามิหรืออะไรประมาณนี้ในการชูรสนะคะซึ่งถ้าเราได้ปลาร้าที่ดีหมัก ได้อายุดีแล้วก็ได้เนื้อปลาสดเราก็คงไม่จำเป็นจะต้องเสริมรสชาติด้วยผงชูรสหรือเครื่องปรุงแต่งรสอันอื่นที่อาจจะ ไม่ค่อยส่งเสริมสุขภาพส่วนของสมุนไพร หลายอย่างที่เราใส่ในลาบปลาดุกเนี่ยมันก็จะช่วยดับกลิ่นคาวของตัวปลานะคะแล้วก็ยังทำให้เราเจริญอาหาร กับชูรสชาติที่เราไม่จำเป็นต้องปรุงรสเค็มจนเกินไป ส่วนนี้ก็จะเกิด ประโยชน์กับผู้บริโภคนะคะ ที่เราไม่อยากให้เติมมากเกินไปเนี่ยอย่างเช่นปลาร้าเนี่ยนะคะแม้แต่ช้อนช้อนโต๊ะเดียวที่เราใส่ในแต่ละเมนูเนี่ย มันก็จะไม่โซเดียมถึงประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยมิลลิกรัม มันมากแค่ไหนล่ะคะมันก็ประมาณหนึ่งในสามของที่เขาแนะนำให้เรารับประทานในแต่ละวันนะคะ ถ้าเราใส่ผงช้อนที่สองนี่ก็คงจะทำให้เราได้รับโซเดียม มากเกินไปและมีโอกาสเกิดความดันโลหิตสูงได้ง่ายค่ะ
ลาบปลาดุก อาหารพื้นบ้านของภาคอีสาน รับประทานคู่กับข้าวเหนียว หรือข้าวสวยก็ได้ ถ้าเป็นข้าวกล้องก็จะดี การทำลาบปลาดุก เคล็ดลับก็คือ อย่าทำให้ปลามีกลิ่นคาว และข้าวคั่วต้องคั่วใหม่ๆ ก็จะได้ลาบปลาดุกที่อร่อย แซ่บไว้รับประทานกันแล้วล่ะค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเมนูลาบปลาดุก เมนูลูกครึ่งอีสานที่นำมาฝากกันในวันนี้แซ่บสะใจกันเลยทีเดียวนะคะ เมนูนี้นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการอาหารจากสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ อันได้แก่หอมแดง หัวหอมที่มีรสฉุน ช่วยในเรื่องของการขับลม แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ดีค่ะ อีกทั้งยังมีรสจัดจ้านของพริก ช่วยทำให้เราเจริญอาหาร และยังมีใบมะกรูดค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีอีกด้วยนะคะ ฝากเมนูเพื่อสุขภาพจานนี้ไว้ให้ทุกท่านได้ลองเข้าครัวทำรับประทานกันดูนะคะ ส่วนคราวหน้านั้นจะเป็นเมนูเด็ดอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเบญจมาพรสุขสมัย และรายการโภชนาการน่ารู้ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ รู้สึกว่าลาบปลาดุกมาชวนให้ท้องหิวซะแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ